สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหยัง
แซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ
ครับผมมื้อนี้บรรยากาศดีๆครับ
กาดีดีค่ะ
มื้อนี้คลองถมพร้อม ก็เลยว่า บรรยากาศดีๆจังซี่
เมื่อกี้นี่ยุงไรบ่มีเวลาถ่ายพี่น้องมึง
ได้เวลาจี้หอยวะ เพิ่นไปเอาของเดี๋ยวบอกกับผมถ่ามื้อนี้บรรยากาศดี เป็นพิเศษฝนตกเบิดคืนครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิไปไต่เอิงไต่หยังแต่ว่าทางนี้ไต่งางอย่างเดียวครับ <laughs> เอาเปิดแมสเว้ากันดีกว่า เป็นจั่งใดพี่น้อง
แม่นอนเก่า
สบายดีกันบ่ครับมามื้อนี้แบบ บรรยากาศดีก็เลยสดชื่นแจ่มใสกันทั้งคู่นะครับผม ขายของดีบ่ว่ามีมื้อนี้
มื้อนี้ขายดีค่ะพี่น้องจะบ่มีเวลาถ่ายพี่น้องเบิ่งเมื่อกี้นี่
ครับผม
เรียนใจตำนั้นตำนี้เพราะว่าแม่น้องหนูรินไปซื้อของ จ้ะ
แล้วปลาเพิ่นเด้บัดนี้
ปลาหมดแล้ว
ปลา
ไปซื้อของขายให้หมดเด้อเพิ่นว่า
ขายดีใช่ปะ
ขายดีจะหมดแล้วอีหลีนี่โต๊ะข้างหลังนี่เพิ่นเขาเจ้ามานั่งกินอยู่นี่
ไส
เพิ่นมานั่งกินเพิ่นมาไหว้พระอยู่ข้างวัดอยู่เอ้ยอยู่ข้างบ้านทิพย์มาไหว้พระอยู่วัดนี่
อ๋ออีหลีติ อ๋อมาไหว้พระอยู่วัดหน้าบ้าน
จ้า จ้าเพิ่นมาสั่งปลาเผาบ่ได้กินซ้ำพี่น้อง
ก็เลยมาแวะกินข้าว อ๋อ ว่าสิมากินปลาเผาแต่ว่าปลาเบิด
ปลาเผาไก่ย่าง
อ๋อ ณัฐพรควรพิจารณาเดะนี่ ตำหยังนี่
แล้วอันนี้ตำมั่วเมื่อกี้ตำกุ้งสดโต๊ะนี่แหละค่ะเพิ่นหิวเขาแล้วเพิ่นอยากบ่อิ่มเพิ่นได้สั่งอีก
จัดไปผู้ใดผัดหยังน้อ
ตะวันผัดข้าวผัดให้เด็กค่ะ
บ่แม่นข้อยอยากแล้วบ่บัดนี้
หิวบ่เอาก็กินข้าวไปแล้วมื้อเช้า
ไผว่าซีมตัวนั้น
คอย บ่
ข้างบ้านเพิ่นก็มาเปิดร้านกับข้าวคือกันนะครับพอดี ช่วยช่วงสถานการณ์บ้านเมืองเรามัน ย่ำแย่เพิ่นก็มาแต่ภูเก็ตพู้นครับ
พลาสเตอร์เอาพลาสเตอร์แก้ปวด
พลาสเตอร์
เอาสักอันจ้า สองสามอัน
พลาสเตอร์แก้ปวดติไสล่ะบัด เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนพี่น้องพลาสเตอร์แก้ปวดอึ๊บโอ้ขออนุญาตนั่งยองๆพลาสเตอร์แก้ปวดคือมีแต่แก้ไขวะแผ่นเสือน่ะบ่ แผ่นเสือเรา บ่ทันมีเด้หมามี เพราะว่าตอนไปซื้อตอนนั้นมันเบิด
มีแต่ว่าผักที่ไปเยอะ ผักส้มตำ
เบิ่งแบบเรียวๆกันไปอีกครับมื้อนี้ก็ได้
แล้วพี่ตะวันจัดให้ดีกว่านี่
แผ่น
เมื่อกี้นี่นั่น ที่ทางอบตสั่งมา11ตำ
ตำหยังเนี่ย
ตำ11โคก <laughs> ไป11ตำ11โคก
ตำหยังแน่
ต้องขอบคุณน้ำเด้อค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
กันนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ตำมาม่าทะเลแล้วก็ตำทะเลแล้วก็ตำธรรมดาแล้วก็ตำป่าทะเลนะคะไปส่งแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ยแลนหัวหมุนพี่น้องกันมื้อนี้แต่ใครอยู่มื้อนี้บ่ฮ้อน
แม่นอยู่
อากาศดีค่ะ
แต่ว่าเอาอยู่ได้จักหน่อย
เดี๋ยวนี้เริ่มเอาแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยว
ฝนปล่อยๆอยู่
เดี๋ยวว่าสิขี่มอไซค์ไปส่งแต่ว่าเดี๋ยวเอา สุดรองผม
เพราะว่าฝนปล่อย
เอาสุดรองผมไปส่งครับ
ๆสุดสวย
สุดสวยมามีจอดยาวๆไปทาเข้มครับขั้นดำอีเก๋ง เดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวเอาผ้าใบขึ้นเอาถ่ายให้เนี่ยพอดีเอาผ้าใบขึ้น
อ๋อพลาสเตอร์แก้ปวด
บ่มี
พลาสเตอร์แก้ปวดบ่เป็นตาเสือ
เอา พลาสเตอร์แก้ปวด
พลาสเตอร์ติดแผลบ่จ้ะ อ๋อ ติดปากอันนี้ก็อันนี้ติดกับมาขนาดนี้บ่
เนี่ยจริงๆมันมีแต่กัวเยี่ยเลยอะ
เออก็เอียหนาเอื่น เอาเข้าใจกันเข้าใจผิดกันบ่ อ๋อนี่แหละเขาเรียกว่า
บ้านของอื่นกัวเยี่ย
บ่ได้ที่บ่ได้ใส่โดนเราก็เลยจำซื้อบ่ได้เขาเอิ้น
อันนี้บอกอ๋อ
อันเท่าไหร่
นั่นแหละราคาตรงนั้นแหละ <laughs> เอื่นบ่คือกันนี่นะ
เด้อท่านคิด
นี่ละ
ถ้าในหนอกกับอันนี้
บ่
ในหน่อย12บาทอันนี้11
มีเคยมาเป็นเคยทั้งพี่กับซับทั้งไม่ซับทั้งพี่เพิ่นก็ใส่อยู่ปกติแต่ว่าเฮาก็
เคยทางหุ่นไปทางไหนน่ะ
เฮ้ยทั้งพุ่นก็สิซับคือกันกับข่อยนี่ล่ะ
เอาเคยทางไหนเคยเป็นเคยทางไหน
บ่อันกับไผทั้งพุ่นเคยทั้งพี่
อีหยังนี่
ไม่หยังล่ะแซ่บนัวทุกคนทั้งทิพย์ตัวนะ
ผักฟ้า
เอาถ่ายให้แน่ เดี๋ยวสิเอาผ้าใบขึ้นก่อน
โอเคจ้ะไปเบิ่งแดดปกติสิเอาตอนเอาขึ้นตอนแรงเอ้ยเอาขึ้นตอนเช้าพี่น้องจ้าแต่ว่า มันมีแดดมื้อนี่
เช้าฝน
แม่นฝนมันตก ฝนไปปรอยๆนะคะอันนี้ก็จะมี คลองถมนะคะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้คลองถมก็เจ้ากำลังเริ่ม นี่ก็จะมีลูกค้าอยู่หนึ่งโต๊ะนะคะ ด้านนู้น นะคะ ตำย่างเดียวพี่น้องจ้ามือนี้ก็จะมีร้านอาหารอยู่ข้างร้านเราหนึ่งร้านนะคะคุณว่าเปิดใหม่พี่น้องจ้าจะมี อะไรนะข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดง แล้วก็ ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวของพี่น้องจ้าแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น นี่พามาดูพี่ตะวันทำอะไรยายได้เห็นหนังยายเดี๋ยวเขามาเปิดไฟยาย นี่ขอละตุน อันแม่ครัวข่อยนี้เราท้องได้พี่น้องจ้าข่อยบ่ได้ อันผ้ารุ่นอันนี้เราได้พี่น้อง <laughs> โอ้ยหยอกเรา
ท้องค่ะ ท้องไง
อ๋อท้องไง
กินได้กินได้
กินยังล่ะ
กินข้าว
อ๋อนึกว่ากินผู้ชายว่าแม่น
ใช่
ผู้ชายบ่ได้กินบ่ได้ตัวของจักเทื่อมันว่า
จ้า
เออพี่น้อง
เธอกล่าวมั่ง
ทางคุณพระเจ้ากำลังไถนานะคะไถนาฝั่งนู้นนะคะ โอ้ย <coughs> เออไอ้ดังเนาะ
อ๋ออยู่ตรงนี้
คือสวยเหรอ
เดียวแหม
ทำไมสวยจังเลยวันนี้ สวัสดีค่ะยาง
สวัสดีค่ะ
ลบลบ สวัสดีค่ะคุณแม่ เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ ค่ะเขา อ้าวโต๊ะเมามีแม่มีแต่โต๊ะเมา
เอาละบาดนี้ ได้เวลาจาม
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
เปลี่ยนมือ ผัดยังนี่
ผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกโอ้โหเดี๋ยวใส่แมสก่อนพี่น้องโอ้โห ตายตายข่อยตาย อุ้ย ไม่ไผเลยนี่ ก็สวยแท้ คือเป็นตะอีมแท้สะดอก
ค่ะ
มันคือโอ้มันขึ้นฝนตก <laughs> เพิ่นเว้าเองเด้อเราไม่งงหรอ
ปวด โอ้ยเดี๋ยว
ไผโทรมาเนาะ
ย่ายว่างเอาเครื่องปรุงไหมย่าย ฮะเครื่องปรุง เครื่องปรุงค่ะ อันไหน ไปหาเครื่องปรุงว่าเติม
ไอ้แม็กกี้เบิร์ดครับ
อันนี้เมื่อกี้หอยมาแล้วต่อ
บอก
นี่เด็กเต็มขวดอยู่
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวขวดด้วย
อันนี้ผัดกะเพราปลาหมึก
กะเพราปลาหมึก
โอ้ กล้องโทรศัพท์กับสุดยอดด้วยกันตัวนี้วะ
หาเนี่ยเราเรียกมันมาสิอันนี้ไงหน่อย
เป็นยัง
จับแล้ว
แซ่บ โอเคพร้อมเสิร์ฟครับบัดนี้ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนทางพี่น้องเฮ็ดหยังอีกอ่ะนี่
มาทำกะเพรา หมูกรอบใส่กล่องกลับบ้าน
อ๋อ โอ้คือใส่สุดเสื้อขาวสวยแต่ประมาณนี้วะ
วันนี้ใส่แขนยาวได้เพราะว่าอากาศดีนะคะวันนี้
อากาศดี
ไข่
พัดลมประจำตำแหน่งครับพี่น้อง เย็นช่วยๆ
8
จะปากแห้งใส่สมองอยู่จะฝ่าเว้าสวน พามาเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่น้อง พามารับชมรับฟัง
หมูกรอบเป็นแต่แสบแต่สีงามค่ะ
นั่นบ่แม่นหิวข้าวบ่
ว่าสัตว์ละ
<laughs>
อีอ้วนหิวเข่าพี่น้อง กินยังอ่ะ กินเรา
บ่ มาเบิ่งทางก๋วยเตี๋ยวกันบ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาสิ
สวัสดีสามรอบ
เป็นหลายมือหลายคน
ไลฟ์ม่วงมือนี้พี่น้อง
ลูกค้ามาอีกแล้วครับ
ค่ะเขา
ครับผม เดี๋ยวไปขาย
ผมเนื้อใส่หม้อของสาม
เอาตักน้ำแข็งนะ สาธิตการตักน้ำแข็งให้เบิ่งนะ
จ้า อันดับแรกเปิดฝาถังก็ได้จ้ะ
เปิดฝาถังครับ
เปิดฝาถัง
เออ
ตักเพื่อนึงจ้ะ
เออ
จ้ะ
ปาด
เพิ่มอีกหน่อยนึงมันเต็มถึงหลอดพ่อจ้ะ
ว่า คือเฮ็ดเป็นปิดค่อยๆแล้วบัดนี้
จ้า ที่ฟาดดังเจ้าของ
เออ คล่องดีเว้ย
พรด้วย
โอ้โหขอบคุณครับ
ค่ะอีเมล
ให้แม่แน่
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ลูกค้าประจำ คุณแม่กับคุณพ่อ เพิ่นบ่ทันได้เฒ่านะครับแต่ว่าเอิ้นเพิ่นด้วยความเคารพนับถือ ครับผม
ทั้งก็ใส่เลย
เปลี่ยนมุมกล้อง ก็สิว่าเป็นหยังคือบ่ใส่แมสดีๆมันร้อนมันเอานำครับพี่น้อง ต้องอยู่นี่มันไงแนวกินจักหน่อย สวนเสียนดีขนาดครับพี่น้อง กลับบ้านส่องกล้องนะครับ กะเพราของเราเก็บมาจากสวนนะครับ สวนอยู่ตลาด
ตอนอีหลีสร้างคนมาก
สั่งเพิ่นมาครับสวนออร์แกนิกความอยู่นำบ้านแม่นบ่ อยู่แถวบ้านเรานี่ล่ะ โอ้ขออนุญาตตักข้าวครับพี่น้อง <laughs> ตักข้าวใส่กล่อง เดี๋ยวไปรับออเดอร์ข้างหน้าครับลูกค้ามาอีกแล้ว ตำอีกแล้วครับพี่น้อง
ตำลาวนะคะแป๊บนึงนะคะรออีก 2 คน
ตำลาว
จ้ะ
ไม่ขนมจีนน้ำมันนี่
มีอยู่ครับ
อะไรนะ เล็กตกหรือใสคะพี่
น้ำตกยังมา
น้ำตก แต่ยังวะ มันหลายเจ้า
มีขนมจีนบ่ครับลูกค้าถาม
มันหลายเจ้าก็เลยจำไม่ได้ มีขนมจีนแล้วเท่าไหร่คะ
เอา 10 บาทขนมจีน10
จ้า
บาท โอ้มื้อนี้คือสุดยอดแท้วะ
สร้างพร้อมกันได้จำมาได้ไหม นี่ละแนวที่สิบ่ได้สร้างคือปาดนิ้วลงไปนำ
อืมครับผม
ตายลืม
นี่นะบักฮุง
แม่บ้านเฮาแม่บ้านเฮา
อยู่ในเฮือน
บอกแม่บ้านเนี่ยมาคุยให้ก่อนนะ
บอกแม่บ้านเนี่ยบักฮุงเพื่อนแม่บ้านก่อนครับ แม่บ้าน แม่บ้านอยู่ไหนเอ่ย <laughs> แม่บ้านครับ แม่บ้านไม่ได้อยู่ในบ้าน สงสัยแม่บ้านอยู่นอกบ้าน เฮือนกับสีสันหลายจังหน่อยครับพี่น้อง <laughs> แม่บ้านครับยำบักฮุงให้หน่อยว่างั้นนะ
ไม่มีใครว่างเลยเหรอ
ด่วนจีมานีจ๋าเลยครับ ไปออกนอกบ้านขายเอ้าลูกค้าผมกับเขาคือกัน โอเคพี่น้อง หลังจากที่ไปทั่ว <laughs> หลังจากที่ไปทั่ว คิดเงิน เคลียร์บิลกับพี่น้อง กับลูกค้าครับค่อนข้างวุ่นวายจักหน่อย
อะไร
มีครับ
มีค่ะอยู่ข้างหลังเลยค่ะ
ข้างหลังเลยครับสีน้ำเงิน เอาตำหยังนี่มามี
ตำทะเลค่ะ
ส่งท้ายพี่น้องโดยตำโคกนี่ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจังไดยังมาพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ